ถ้าคุยกันในเรื่องที่ไม่ได้ผิดกฎหมายและศีลธรรมคุยกันได้เหมือนผมเนี่ย ผมก็คุยกับใครได้ นะถ้าเราไม่ทำอะไรผิดกฎหมายคุยได้หมด นะครับนะคุยได้หมดครับอนุทินก็คุยกับ โรมรังสิมันได้ คุยกับช่อได้คุยกับไอซ์ได้มันคนเรามันคนไทยมันคุยกันได้กันมีเสรีภาพ นะครับปาจีนชัดเจน นะครับมาแล้วจ้านะครับเอาขอบพระคุณมากนะครับนะนะทางแอปแดงมาแล้วแต่กี้สัญญาณไม่ดีนะไม่มีอะไรเราก็เปลี่ยนใหม่ก็แค่นั้นนะ ชีวิตก็มีอยู่แค่นั้น นะครับเดี๋ยวผมคอยดูด้วยนะ ว่ามันเป็นยังไงจะได้ดูคอมมงคอมเมนต์ไม่ตอบคอมเมนต์ก็ เอฟ ซี ก็โกรธอีกนะครับอืมนะครับเดี๋ยวดูนะ นะครับอืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ จุกรูนะฮะอืม ก็อ่านคอมเมนต์บ้างอะ เอฟ ซี โกรธนะนะ เออแต่ก็คงไม่อ่านทุกนั่นนะ อืมนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ อืม เออ อืม อืมนะครับนะครับ อ่ะว่ากันไป นะครับ นะครับดูกันต่อไปนะครับ เข้าแอปใหม่ได้และแล้วค่ะอาจารย์ลื่นไหลไม่ค้างแล้วขอบคุณอุบลราชธานีอ๋อ อ่า นะครับอ่าป๋าหนุ่ยนะฮะป๋าหนุ่ยก็คุยเรื่องเขมรทางทางแอปแดงนะสองทุ่มก็ลองไปดูนะพักพวกกันฮะทานกาแฟแล้วยังครับทานแล้วครับ อ่าไม่อยากให้ประเทศซ้ำรอยเดิม มีแต่ถอยหลัง สู้เพื่อบ้านอ๋ออ๋อครับครับอ่านะฮะก็มีคนถามเถิมอะไรเยอะนะครับ เห็นหน้าก็รู้ใจด้วยอ่านะครับอ่ะอยากคุยเรื่องอะไรก็ว่ามา อืมอ๋อนิด้าโพ นะครับอ๋อนิด้าโพตะกี้มีคนบอกนะนิด้าโพอิงควรลาออกหนุนลุงตู่ comeback นายกอืมนะครับนะนะฮะ นะครับ เนชั่นสุดสัปดาห์นิด้าโพแพทองธารควรลาออกคิดว่าควรลาออกไหมครับพี่น้องครับ แล้วก็หนุนให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกลาออกจากองคมนตรีแล้วมาเป็นนายกนะครับศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพสถาบันนิด้า การเมืองไทยไปต่อแบบไหนดี นะครับคือ นายกอิงควรจะไปต่อไหมหรือว่าใครมาเป็นนายก ทำการสำรวจเมื่อวันที่สี่ถึงเจ็ดกรกฎาคม นะครับระบุ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระบุแพทองธารควรลาออกจากตำแหน่งเพื่อหาใหม่ก็แสดงว่าคนไม่เอา ลูกสาวทักษิณแล้ว คือคนคนไม่เอาชินวัตรแล้วหมดจบแล้วชินวัตรขายไม่ออกแล้ว นะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า แพทองธารควรยุบสภา นะครับนะร้อยละสิบห้าแพทองธารควรบริหารประเทศต่อไปเหมือนเดิมโอ้โหน้อยมาก เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยก็ให้ลาออก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ยุบสภา นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้รัฐประหาร ร้อยละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ไม่ตอบ นะครับนะนะบุคคลที่ นะครับอยากให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้ นะเนื่องจากเผชิญกับปัญหาการเมืองคือหนึ่ง ร้อยละสามสิบสองอยากให้ นะพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายก สามสิบสองนะยี่สิบเจ็ด ไม่สนับสนุนใครเลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อนุทิน สิบเปอร์เซ็นต์ ชัยเกษม เก้าเปอร์เซ็นต์ ใครก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ พีรพันธ์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จุรินทร์ แปดเปอร์เซ็นต์ พลเอกประวิตร ศูนย์จุดห้า ไม่ตอบ นะครับอ่านะฮะ อืม หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ควรลงชื่อเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรลงชื่อ นะครับนะครับนี่ก็คือหลักๆก็คือพูดง่าย เอาสรุปง่ายๆแล้วกัน นะอิงควรลาออกนิด้าโพลแค่นั้นแหละ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงให้เห็นว่าสำรวจกี่ครั้งกี่ครั้งก็ควรลาออก พออยู่ไปก็เป็นไงประเทศเสียหายนะครับเนี่ยดูจากผลสำรวจนะคือไม่เอาชินวัตรอืมนะครับอืม อืมนิด้าโพลนะอืมเดี๋ยวดูสักครู่นะ นะครับอืมน่าสนใจนะเนี่ย อืมเขาทำละเอียดเลยนะ เพราะฉะนั้นผลสำรวจเนี่ยมันก็สำคัญนะ อ่าสำคัญมาก เออนะฮะอืม นะครับนะควรลาออกนะ เดี๋ยวสักครู่นะ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเนี่ยเรื่องนี้พี่น้องประชาชนคิดอย่างไร นะครับคิดอย่างไรนะอืม นะครับคิดอย่างไรนะครับพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะบ้านเมืองเป็นของเรา อ่าบ้านเมืองเป็นของเรา นะครับต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะเนี่ยผลสำรวจแบบเนี้ย กี่ครั้งกี่คราวอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับอืมนะฮะ อืม เดี๋ยวผมนั่นสักหน่อยนะ อืมเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะ ผลสำรวจนิด้าโพล แพทองธารควรลาออกจากนายกรัฐมนตรี พี่น้องประชาชนคิดอย่างไร นะนะครับ อืม นะครับนะเห็นนะกี่ครั้งกี่ครั้งไม่รอดอ่ะ คุณจะไปทำคอนเทนต์อะไรต่างๆก็ไปไม่รอดอ่ะ นะอ่า อืม อืม อืมนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันไปไม่รอดมันจบแล้วพูดง่าย อืม อืมตอนนี้ก็โม้กันนะ พรรคธรรมนัสก็โม้ว่าจะได้เจ็ดสิบที่นั่งพรรคลุงป้อมก็โม้จะได้หกสิบที่นั่งโอ้โห บวกบวกแล้วแม่งเกินห้าร้อยแล้วนะ อ่าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าจะได้สองร้อยกว่า นะครับอืมโม้กันน่าดูเลย อืมต่างคนต่างโม้กันโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ อืมนะครับ โม้กันชิบหายเลยนะครับแต่ถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้น่าจะได้ไม่ถึงห้าสิบ นะครับเท่าที่ผมทราบมานะ นะครับไม่น่าน่าจะได้ไม่ถึงห้าสิบ นะพรรคอ่าที่ดูแล้วน่าจะได้สสเยอะเนี่ย นะครับน่าจะเป็นพรรคอ่าประชาชนพรรคส้มอาจจะได้ถึงสองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ นะครับนะนะครับแล้วก็พรรค ภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะได้เป็นร้อย นะครับอืม อาจจะได้เป็นร้อย นะครับเท่าที่ผมผมทราบมานะที่เขาสำรวจกับพรรคการเมืองเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยน่าจะไม่ถึงห้าสิบแล้ว ผมว่าในกรุงเทพก็คงไม่มีใครเลือกเหมือนเดิม นะครับถึงแม้จะสร้างพงสร้างภาพอะไรต่างๆก็มันยากอ่ะ นะคนกรุงเทพเนี่ยจะเอาขนมมาล่อไม่ได้หรอก นะเอาเงินมาล่อมาอะไรไม่ได้คนกรุงเทพนี่ส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลาง และเป็นคนที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ติดตามโซเชียล นะครับนะเพราะนั้นก็ ก็ก็จะบอกว่าอยู่ดีๆมาลดราคาอะไรต่างๆนี่ผมว่าไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าคนที่มาขึ้นรถไฟฟ้าอะไรต่างๆส่วนคนต่างจังหวัดเนี่ยนะมาหางานทำในกรุงเทพ เขาเรียกว่าพลเมืองพลเมืองแฝงคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพกับกับคนที่ไปขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันก็ นะครับนะคนกรุงเทพส่วนใหญ่ก็เป็นไงมีรถกันทุกบ้าน นะครับเพราะว่าบ้านก็อยู่ในซอยอยู่ในอะไรต่างๆก็มีรถมีลากัน นะครับเพราะนั้นจะไปลดราคงราคาอะไรผมว่า ยาก อืม นะครับยากในการที่จะไป ได้ใจคนกรุงเทพนะพี่น้องว่าไงล่ะผมในฐานะคนกรุงเทพนะอยู่มานานแล้ว นะครับจะไปลดราคงราคาอะไรผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกคนกรุงเทพนี่เขา นะส่วนใหญ่มีรถบ้านมีรั้วอะไรต่างๆนะส่วนคนที่มาขึ้นรถไฟฟ้า ก็ส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดที่มาทำงานในกรุงเทพและส่วนใหญ่เท่าที่ผมทราบข้อมูลนะ นะอืมนะครับนะก็คือพูดง่ายก็ นะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่อยากให้แพทองธารนะเป็นนายกแล้วพอเถอะหมดสภาพแล้วพูดง่าย เออนะครับนะนะครับหมดสภาพแล้ว นะครับเข้าใจนะจ๊ะ จุกรู จุกรูนะครับอืมอืมนะครับ นะครับนะก็ผลสำรวจนะการเมืองก็ประมาณนี้แหละครับ อีกเรื่องนะครับมันมีข่าวเรื่องมิจฉาชีพ นะครับไปหลอก ไปหลอกคน นะครับไปหลอกคนดังคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ทางภาคอีสานหรือไงอ่ะและสุดท้ายก็ตัดสินใจ นะครับเนี่ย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 อดีต อะไร พี ดี มิสแกรนด์ขอนแก่นเสียชีวิตหลังกายหลังกลายเป็นเหยื่อของแก๊ง นะครับเขาเรียกอะไรแก๊ง คอลเซ็นเตอร์จนเกิดหนี้ท่วมแก้มันแก้แก้ปัญหาไม่ตกเนี่ยเห็นนะเขาบอกว่ามีการทำร้ายตัวเองอันนี้ขอแสดงความเสียใจคืออย่างนี้ ก็ขอเตือนภัยไปยังทุกท่านโดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่านะครับอย่าไปกดนั่นกดนี่อะไรต่างๆนะใครส่งลิงก์มาใครส่งข้อความมาถ้าไม่รู้จักก็อย่าไปยุ่ง อันนี้ก็ฝากด้วยอย่าอย่าไปยุ่งนะฮะนะครับนะอย่าไปยุ่งนะฮะก็ฝากไว้สัญญาณชัดไหมครับ ทางแอปแดงนะครับภาพเพิ่มชัดหรือเปล่านะครับมันมืดมืดเหลือเกินวะ เออแม่งมืดเหลือเกิน นะครับเออชัดไหมครับอืม อืม นะครับ นะอย่าไปกดนั่นกดนี่นะครับคนแก่คนเฒ่านะครับกดไปกดมาเสียเงินเสียทองตอนนี้ผมก็ฟ้องร้องอะไรอยู่หลายหลายคดีดีนะ นะครับอย่าอย่าไปอย่าไปกดนั่นกดนี่นะคนแก่เนี่ย นะใครแก่แล้วบ้างเกินหกสิบยกมือขึ้นหน่อย นะเอ่อบอกที่ใครหกสิบขึ้นไปอย่าอย่าไปโง่ แก่แล้วอย่าโง่แก่ต้องฉลาดแก่แล้วกินข้าวไม่ใช่กลับไปกินหญ้าไม่ได้ นะครับต้องฟังพี่เดทุกวันอย่าไปกดนั่นกดนี่ นะส่งข้อความมาไม่ต้องไปดูเดออะไรมันหรอกถ้าเราไม่รู้จัก นะครับนะอย่าไปนั่นนะเสียเงินเสียทองกันไปห้าสิบหกอ นะครับนะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะเป็นห่วงนะครับพี่เดรักทุกคนนะ อย่าไปเสียค่าโง่นะครับแล้วก็ไปแจ้งความไปแล้วก็ดำเนินคดีอาญาติดคุก นะคดีแพ่งก็ฟ้องแบงก์ฟ้องมือถือไปเรียกเงินคืนโอกาสจะได้เงินคืนอย่างว่าหนึ่งล้านอาจจะได้คืนสักห้าแสน ตั้งสิ่งอะไรสิ่งของกลางถนนสรุปผิดไหม ผิดครับเอาของมาวางบนถนนได้ไงถนนมีสำหรับรถรถวิ่งนะ ทางเท้ามีไว้สำหรับ อะไร เดินนะครับแค่นั้นแหละครับจบเอายี่สิบเจ็ดก็มีนะเนี่ย เอฟ ซี พี่เดเนี่ย เด็กๆก็มีสามสิบสี่รุ่นลูกผมก็มีตอนนี้โจรมาในคราบตำรวจอ๋อ เรื่องจอนนี่จบแบบสวยจริงไหมคือผมดูข่าวนะเขาบอกว่าอธิบดีเนี่ยลงไปคุยกับจอนนี่คุยกับชาวบ้านแล้ว ที่อุบลสิรินธร แล้วก็มีแล้วก็เสร็จแล้วอธิบดีแล้วก็ชาวบ้านกำลังหาทางออก นะครับก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการอะไรก็คือพูดง่ายหาทางออก คราวนี้การหาทางออกเนี่ยเรื่องจอนนี่เนี่ยกับชาวบ้านเนี่ยเรื่องรีสอร์ทเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องการบุกรุกเรื่อง เอ่อการใช้ประโยชน์ในที่นิคมสร้างสร้างตนเองเนี่ยอธิบดีก็บอกแล้วจอนนี่ไปไปปลูกอยู่ในที่ซึ่งเป็นเขตที่กันไว้เป็นเขตป่า อ่าเพราะฉะนั้นทางออกมีทางเดียวก็คือว่าก็ต้องไปเสนอคณะกรรมการของการนิคมว่าไอ้ตรงนี้มันเคยเป็นป่าก็จริงอยู่นะแต่ปัจจุบันมันเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วชาวบ้านเนี่ยบุกรุกเข้ามานานแล้วดังนั้นก็อาจจะไปออกนคหนึ่งออกนคสามให้กับจอนนี่หรือชาวบ้านก็ได้และหลังจากนั้นก็ออกโฉนดอันนี้ก็ต้องไปดูในอนาคต นะครับว่าจะทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ทุกคนก็ไม่ต้องติดคุก นะครับนะเรานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องของจอนนี่มันก็ ถ้าพูดง่ายอธิบดีอะไรกรมไอ้พัฒนาอะไรเขาเนี่ยสังคมอะไรเนี่ย เรียกยากจะว่ากรมอะไรวะเดี๋ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยนะอืม อธิบดีกรมพัฒนาสังคมใช่ไหมเดี๋ยวดู นะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการอืมนะกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการท่านอธิบดีเนี่ยดูข่าวนะ นะครับก็คือว่าไปคุยกับจอนนี่ไปคุยกับชาวบ้านแล้วหาทางออกว่าตรงนั้นเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วถึงแม้จะบุกรุกจะผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย หาทางออกช่วยเหลือชาวบ้านได้ไหมเพราะชาวบ้านไม่มีที่ทำกิน รวมทั้งก็จอนนี่ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย นะครับนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็อ่าอะไรรีสอร์ทอาจจะไม่ต้องไปละไปทุบทิ้ง ด้านหนึ่งก็เห็นใจจอนนี่นะแต่ก็ฝากจอนนี่นะครับว่าคุณรวยคุณอะไรต่างเวลาคุณซื้อที่ซื้อทางเนี่ยคุณอย่าไปซื้อที่ประเภทไม่มีโฉนด เพราะคุณก็เป็นตำรวจเก่าอะคุณจะแล้วคุณก็บอกว่าคุณไม่โง่ด้วยเพราะนั้นคุณก็อย่าไปซื้อที่ประเภทแบบนี้มันเสี่ยง รวยแล้วก็ซื้อที่ดินมีโฉนดอย่างพี่เดย์เนี่ยเวลาจะซื้อบ้านซื้อช่องก็ต้องซื้อมีโฉนดเพราะนั้นก็ฝากคุณจอนนี่นะครับเป็นคนดังมันก็ดีอย่างหนึ่ง นะครับนะเวลาพูดอะไรก็เสียงดังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะเดี๋ยวก็อธิบดีก็ลงไปหาถึงบ้าน แต่ถ้าเป็นชาวบ้านตาดำๆมีปัญหาเรื่องบุกรุกที่เนี่ย อธิบดีจะนั่งเครื่องบินไปหาถึงบ้านไหม นะครับพี่น้องประชาชนแต่นี่เป็นจอนนี่เขาเป็นคนดังมีผู้ติดตามห้าล้านหกล้าน นะพอเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะออกมาอะไรต่างๆนะอธิบดีไปถึงบ้าน แต่ถ้าชาวบ้านตาดำๆไปไหมนะ นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร เลือกปฏิบัติหรือไม่พี่น้องประชาชนก็ไปคิดดูว่า ก็เหมือนกับการจับไอ้พวกมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ย ไอ้คนนี้ก็เป็นนางงาม นะครับอ่าไอ้คนนี้ก็เป็นบริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นอีกคนนึงก็คือชาลอตโดนโกงไปสามล้านสี่ล้านพอเป็นข่าวออกรายการดังๆปุ๊บ ออกรายการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวันสองวันจับได้ได้เงินคืนอะไรเงี้ย พี่น้องประชาชนเขาก็อยากไปฝากไปยังท่านผู้บัญชาการไซเบอร์ไซเบอร์อาจว่าเนี่ยเวลาคนยากคนจนชาวบ้านเนี่ยโดนโกงมิจฉาชีพ อยากให้มันรวดเร็วเหมือนกับบริษัทญี่ปุ่นโดนโกงสองสามร้อยล้าน อยากจะให้เหมือนกับชาลอต มิดกงมิดแกนอ่ะโอ้โหปุ๊บโบ๊ะบะโบ๊ะบะมีข่าวเช้าบ่ายเบยออกรายการเอาวันรุ่งขึ้นจับคนร้ายนะยึดเงินส่งคืนอะไรต่าง เขาอยากจะให้ท่านผู้บัญชาการทำให้มันรวดเร็วแบบนั้นได้ไหม นะครับนะท่านผู้บัญชาการก็เป็นคนเก่งก็ฝากท่านผู้บัญชาการด้วย นะครับอืมนะครับเข้าใจนะ อืมนะครับก็ฝากเรื่องการอะไรต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าต้องคนดังต้องอินฟูแต่คนดังพูดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะนะครับมันจะกลายเป็นว่าการทำงานของตำรวจข้าราชการนักการเมืองขับเคลื่อนด้วยการด่า ถ้ามีใครมาด่ามีอินฟูมีนักข่าวไปขู่ถึงจะทำจริงไหมครับพี่น้องครับพี่เดพูดถูกไหม นะครับนี่ก็ให้ความรู้กันนะใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความก็สอบถามได้สอบถามก็ได้ทุกเรื่อง นะครับสอบถามเลยครับ อืม นะครับเออนะฮะถามกันเรื่อยๆนะ เออ นะครับนะถามมาเลยนะฮะข้อกฎหมายคดีความได้รับหมายเรียกได้รับหมายจับถามเลยอาจารย์เดนะทุกอย่าง นะ คนมีตังได้เปรียบพูดถูกครับนะครับผมเคยโดน อ่า อืมมีอะไรบ้างครับอืมนะครับมันทำไมมืดๆวะอืมนะครับเดี๋ยวดูนะ อืม เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็ดูนะ อืม อืมวันนี้ก็มีอุปสรรคนิดหน่อย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจารย์เดดูคอมมงคอมเมนต์เนี่ยบางทีมันก็มองไม่เห็น นะครับอ่านะฮะ อืม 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 นะครับเดี๋ยวดูนะฮะมันมีสองช่องสามช่องนะเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวคุยกับลูกน้องก่อนอืม อืม สักครู่นะ
ในคืนที่ทุกทุกอย่างฉันดูสวยงามแต่ความรักในวันเก่า
อืม นะครับเนี่ยนะมันรู้สึกจะแอปแดงมันจะเปิดขึ้นมาสองช่องสามช่องนะครับเดี๋ยวกำลังดูด้วยว่า อืม อืม อืม
ในคืนที่ทุกทุกอย่างฉันดู
ค่ะ
ช่วยช่วยดูหน่อยแอปไอแอปแดงอะตอนนี้มันเปิดไปสองช่องตะกี้มันหมุนน่ะปิดไปสักช่องได้ไหม
เอ่ออะไรนะคะอ่ะอันไหนนะคะ
ยู ยูทูบอะดู YouTube ไปหน่อยมันมีสองช่องเปิด
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เอออืมนะครับเนี่ยแม่งเปิดซ้อนกันเลยนะครับตะกี้นะครับ จุกรูจุกรู มองไม่เห็นเลย อืมนะครับ อืมคุมเข้มสิบเก้าแอปขายของออนไลน์เดี๋ยวนี้มันก็หลอกลวงอะไรกันเยอะนะ นะครับเนี่ยซื้อของออนไลน์นี่ก็ระวังนะหลอกลวงเยอะ ซื้อทองซื้ออะไรผมว่าไปซื้อที่ร้านทองดีกว่านะ นะจะซื้อรถซื้อนาฬิกาซื้ออะไรผมว่าไปดูดีกว่านะ อืม อืม นี่เขาบอก ลอนดอนไม่ปลอดภัยนะครับเพจดังเตือนคนไทยมาเที่ยวช่วงนะครับระวังใส่นาฬิกาแบรนด์หรูนะครับโดนกระชากกระเชกผมไปลอนดอนนะครับผมไปเจอคนร้ายเนี่ย กระตุกกระเป๋าต่อหน้าเลยนะนะครับยังโชคดีนะครับคนที่ไปกับผมเนี่ยเขาก็ได้อืมโดนด่าอีดอกฟ้องได้ไหมได้ครับได้ครับแจ้งความก็ได้ฟ้องก็ได้ ฟ้องศาลก็ต้องลงทุนไปก่อนนะครับพอชนะคดีแล้วก็ให้จำเลยจ่ายตังค์ให้เรา เข้าใจนะนะครับลงทุนไปก่อนจ้างทนาย มันก็มีตั้งแต่สามหมื่นห้าหมื่นแสนแปดหมื่นก็แล้วแต่ตกลงกัน นะครับได้หมดนะฮะแจ้งตำรวจก็ช้านะครับตำรวจงานเยอะ คดีหมิ่นประมาทเนี่ยไปจ้างทนายดีกว่า รวบรวมเงินไปลงทุนไปก่อน นะครับรวยก็ไม่ต้องติดคุกอืมนะครับก็ไม่เสมอไปนะ เฉพาะบางคนนะที่รวยแล้วไม่ต้องติดคุกอ่าก็สามารถไปนอนโรงพยาบาลได้เท่านั้นก็ส่วนใหญ่ติดคุกหมด เจ้าสัวเปรมชงเปรมชัยก็ยังเห็นยังอยู่ในเรือนจำไม่ใช่หรือ ชายแดนบ้างอ่าอะไรชายแดนเขมรก็ยังปิดด่านอยู่นะ เขมรก็ยังใส่ร้ายประเทศไทยอยู่อย่าไปสนใจมันให้ราคาเยอะอืมนะครับ อืม นะครับเนี่ยอย่าไปสนใจเยอะพวกเขมรเนี่ยปล่อยไปเถอะ อินเดียจะไม่เปิดตลาดสินค้าเกษตรแทบทั้งหมดญี่ปุ่นจะไม่เปิดตลาดข้าวและสินค้าเกษตรอื่น ภาษีจะไม่เป็นศูนย์นะครับนะเขาไม่กลัวทำก็เยอะแยะ บราซิลก็ไม่กลัวนะฮะ นะครับบราซิลก็ไม่กลัว นะครับประเทศบราซิลก็ไม่กลัวนะ ประเทศไทยอย่าไปเปิดให้เอาสินค้าเกษตรเข้ามาศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ ของเราเนี่ยตายกันหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเที่ยว อะไรยังไงกันเยอะแยะมากนักอืม อืมมีอะไรบ้างครับ แม่แม่ทัพภาคสองเตรียมบุกกรุงรับมอบ อะไรเนี่ยบลูบังเกอร์เอ่อเด็กช่างอุเทนถวายอ่าถวาย นะครับอืม มีอะไรบ้างครับเนี่ย อืม มีอะไรบ้างครับนะครับมีอะไรครับเปิดบัญชีม้าติดคุกกี่ปีสามปีครับคดีแพ่งมีอายุความกี่ปีขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับฐานความผิดเงินกู้ก็สิบปีเช็คก็หนึ่งปีบัตรเครดิตสองปีครับ นะครับถามได้นะครับปัญหาข้อกฎหมายอะไรถามเต็มที่เลย นะครับถามเต็มที่ นะครับถามทุกอย่างนะฮะ นะฮะ นะครับผมก็พยายามดูทุกแพลตฟอร์มนะ ทั้งทั้งฟ้าทั้งแดงทั้งตอตอ นะครับนะมีอะไรก็โทรศัพท์มาถามได้นะวันหยุดก็ให้เบอร์มือถือก็ไปแล้วสอบถามก็ได้ทุกเรื่องอยากถามอะไร อยากรู้ข้อกฎหมายมาตราไหน นะครับนะถามได้หมด อยากจะรู้ข้อกฎหมายสงสัยคดีความไม่คืบหน้าทำยังไงอ่านะครับอืม นะครับ อ่านะครับอืมว่ากันไปนะครับ ว่ากันไปนะครับจุกรูกันนะครับ อืม มันมืดไว้หา เราก็ทำไม่ค่อยเป็น ไม่รู้ทำยังไงก็ไม่รู้ทำไม่ค่อยเป็น ความสว่าง อืม นะครับอืมนะครับนะอ่านะครับ มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะอืมเดี๋ยวสักครู่นะ อืม จุกรูกันนะครับ อืมเราดูซิก็เป็นยังไงบ้าง อืม อืม นะครับ อืม ดูคอมมงคอมเมนต์นะครับ นะครับดูนะฮะ เมียไม่ยอมหย่าจ้างทนายเท่าไหร่ค่าทนายก็แล้วแต่ตกลงกันนะ มันมีหลายราคาแล้วแต่ความพอใจ หลักหมื่นหลักแสนมีหมดนะครับ นะครับเนี่ยนะครับถามมานะครับ รถกับข้าวเจ้านี้เสียงเสียงดังเลยนะโอ้ยนี่หูดีนะเนี่ยได้ยินรถกับข้าวนะรถกับข้าวเข้ามาในหมู่บ้าน โอ้ย เอฟ ซี เรานี่หูดีจริงๆนะ ถ้าคืนรถให้ไฟแนนซ์สิบปีบูโรจะหายไหมโดยทั่วไปบูโรมันเก็บไว้สามปีนะ นะรถกับข้าวมาแล้วได้ยินนะคุณมิ้นนี่หูดีนะ ครับนะครับนะรถกับข้าวมาแล้วนะครับในหมู่บ้าน รถกับข้าวบางทีก็ต้องระวังนะ นะครับนะเสียงดังจริงค่ะอ๋อนะครับ ภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ลำบากแน่อ๋อครับเสียงหวานเลยนะครับ รถกับข้าวก็ดีๆก็มีบางคนก็เป็นโจรปลอมตัวมาขายกับข้าวก็มี อ่าลงไปซื้อกับข้าวก่อนได้ยินกันหมดเลย นะครับอืม อืมนะครับ อืมนะครับ อืม ผมอยู่ซอยสิบครับอ๋ออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเลยแหละอ๋อ พี่เดเหมือนพ่อผมเลยหน้าตาทรงผมปากก็เก่งเหมือนพ่อคุณธรดาอ๋อ รถกับข้าวโอ้ได้ยินนะครับเนี่ยนะฮะ อ่านะครับมีอะไรบ้างเนี่ยก็ดูพยายามดูนะ นะครับผมก็พยายามดูนะ อืมนะครับสสเพื่อใครหรือเพื่อไทยนะครับ อืมอาจารย์มีรายได้จากการทำ YouTube ไหมก็มีบ้างครับนะครับมีบ้างก็เสียภาษีหมดฮะ นะครับอ่าสมัยหน้าห้าสิบให้มันถึงเถอะเบตงชัดเจน นะครับเสียงดังฟังชัด นะครับอ่านะครับมีอะไรบ้างครับ เอ่อนะครับดิวข้าม เอ่อนะครับดิว เอ่อนะครับดิว